ขนมเซเว่นราคาโคตรถูกกับราคา เก้า บาท โอ้โห อันนี้เป็นของที่เขาลดราคานะ เขาจะวางไว้อยู่ที่หน้าเซเว่นนะทุกคน แล้วพอดีไปเจอมา ทุกคนคือเจ้ากล่องนี้มันราคาแค่ เก้า บาทเท่านั้นเองนะ จริงๆยังมีอีกหลายอย่างที่ซื้อมา และคลิปนี้อาจจะสลับไปสลับมาหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ่ายเอาไว้หลายวัน ก่อนที่จะไปดูของลดราคาชิ้นนี้ มีอย่างหนึ่งอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยทายกันก่อน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจะดำจะดำจะดำเพื่อนๆคิดว่าอันเนี้ยคืออะไร จะเป็นขนมหรือว่าเป็นของเล่นกันนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูแล้วก็จะมาเฉลยท้ายคลิปนะฮะ แต่บอกก่อนเลยว่าเนี่ยเป็นของจากประเทศญี่ปุ่นนะ กล่องแบบเนี้ยมันจะเป็นขนมหรือว่ามันจะเป็นของเล่นกันนะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเฉลยพร้อมกัน พิมพ์ไว้ก่อนเลยนะ พิมพ์ไว้ก่อนเลยนะ แต่ว่าเรานี่เลยนะฮะ มาแกะเจ้ากล่องนี้กันเลย จากเดิมนะครับราคา ยี่สิบเก้า บาท ลดเหลือเก้า บาท นั่นหมายความว่าลดไปถึง ยี่สิบ บาทเลยนะครับ เป็นขนม Marvel นะ Avenger ใครเคยดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะ ดูทั้งหนังทั้งการ์ตูนใช่ไหม ลองดูรอบๆกล่องเลยนะเพื่อนๆ นี่เป็นแบบนี้นะ เป็นไง เป็นไง เขาบอกว่ามันมีจานร่อนพับเก็บได้ ฟริสบี้ลายกัปตันอเมริกานะครับ มีให้สะสมถึง หก แบบ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้แบบไหน ผมจะแกะเลยนะเพื่อนๆ เฮ้ย เอาแล้วนะ เอ้ย นี่น่าจะเป็นจานร่อนใช่ไหม แล้วก็อันนี้เดาว่าเป็นขนมข้าวโพดเนี่ย ใครที่เคยดูช่องนี้มาก่อนนะ ก็จะรู้ว่าเป็นแนวขนมข้าวโพดทั้งนั้นเลยนะ ที่เป็นกล่องๆ ของที่เราอยากจะดูคืออันนี้นะ นี่เป็นถุง เอาแล้วนะ เขาบอกว่าเป็น เอ้ย นี่ เป็นลายไหนเนี่ย ได้ลายไหนมา ได้เป็นลายนี้นะ เขามีหกลายนะ เขาบอกว่าเป็นจานร่อน แต่ว่า เออ เราเอามาเป็นพัดก็ได้นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองร่อนกันเลย เอาละ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมนะ ผมจะเริ่มร่อนแล้วนะจ๊ะ เอานะ เอานะ พร้อมไหมพร้อมไหมทุกคน หนึ่ง สอง สาม ฟู้ เฮ้ย ไปไกลด้วยว่า ดูตรงนี้เลยนะ ผมจะร่อนไปที่หน้าบ้านนะทุกคน นี่ นี่หน้าบ้านผมนะ เอายัง เอายังทุกคน เอายัง เอายัง อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว หู ไม่สูงแต่ไปไกลมาก ทุกคนไปไกลมาก ไปไกลนะ ดูดู โอ้โห มา มาเกือบสุดเขตบ้านเลยนะฮะ ล่อนไปไกลมาก แล้วเรามาล่อนกันอีกนะ ข้างหลังนี่คือบ้านผมนะ อันนี้ลงรถเนาะ เอาแล้วนะ <laughs> เอาอีกรอบนึงนะ ตืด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 ไปอยู่ <laughs> ทำไมรอบนี้มันอยู่แค่ตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะทุกคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองแบบให้มันไปตรงสูงนะไม่รู้จะสูงไหม หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยสูงยังสูงอะยังสูงคลิปนี้นะยังมีขนมเซเว่นถูกๆอีกหลายชิ้นนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนเนาะอันใหญ่ อันนี้มันก็จะมีให้สะสมนะมีของแถมทั้งหมดสิบสองแบบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรของ แอล โอ แอล แบรนด์เดียวกับอันนี้เลยนี่ โอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็นขนมข้าวโพดนะที่เรากินกันบ่อยๆข้างในก็จะมีตาปั๊มมีสติกเกอร์แล้วก็มีเป็นแผ่นอะไรเดี๋ยวดูกันแผ่น pop-up นี่ดูที่แผ่น pop-up ก่อนเลยก็ได้ pop-up มีตาปั๊มแล้วก็มีเป็นสมุด เล็กๆนะก็จะมีแนวเป็นเกมฝึกสมองนะทุกคนแล้วก็มีให้ระบายสีมี word search นะฮะค้นหาคำ มีเกมจับผิดภาพด้วยนี่เห็นปะเกมจับผิดภาพส่วนอันนี้ก็จะมีสติกเกอร์หลายแบบลองดูนะว่ามีแบบที่เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า แล้วก็ตาปั๊มเดี๋ยวอยาก test ตาปั๊มก่อน รอบก่อนเราก็ test ตัวปั๊มเหมือนกันเนาะนี่นะเราจะมาลองปั๊มเลย จุ๊บ อ้าวอันนี้น้ำหมึกขาดขาดนะ หรือว่าปั๊มไม่ดีเองอ่ะปั๊มไม่ดีเองนี่ ดูสิอืมเป็นขนมข้าวโพดแบบเดิม อันต่อมาก็คืออันนี้ข้างในก็เป็นขนมข้าวโพดเหมือนกันนะ เฮ้ยเห็นแล้วนี่เป็นลิปยางลบลิปทุกคน นี่เวลาแบบพกไปสมมตินะคุณครูอาจจะแบบว่าเธอทาลิปแต่เด็กเลยเหรออ๋อไม่ใช่คุณครูมันคือยางลบนะนี่ข้างในก็จะมีเป็นรูปดาวอย่างนี้ยืดได้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยก็ดูสะดวกดี นี่ สำหรับน้องๆที่ชอบความมุ้งมิ้งข้างในก็จะเป็นขนมข้าวโพดเหมือนกัน
ถึงเวลาที่เราจะมาเฉลยเจ้าสิ่งนี้กันแล้วนะฮะ แล้วแกะอันนี้เสร็จเรายังมีรีวิวอันนี้อีกหนึ่งชิ้นด้วยอ่า มาแกะกันเลย
เขาก็ซีนมาอย่างดีเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรกันนะมันคืออะไรกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฉลยนะครับอันนี้มันคือโฮโรกุโมจิ soft candy นะครับมันคือลูกอมเคี้ยวหนึบมีใครทายว่าเป็นของกินหรือเปล่าแล้วก็คือลูกอมเคี้ยวหนึบนะอันนี้เฮ้ยมีใครทายแบบถูกเป๊ะๆอะไรอย่างงี้ป่ะมันหนึบยังไงเดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยแค่บีบอะคือเห็นดูนะมันยวบเลยเนี่ยบึ๋งบึ๋ง เฮ้ย มันจะหนึบขนาดไหนกันนะ
เฮ้ย ทุกคนเอาจริงๆนะมัน ทำไมมันแกะไม่ได้อ่ะ อย่าบอกว่าให้กินไปเลยหรือเปล่า เขามีภาษาอังกฤษเขียนไว้ตรงนี้อยู่ แล้วผมก็เออไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ มันมีอยู่คำนึงนะฮะ มันไม่ใช่พลาสติกทุกคน มันคือไม่แน่ใจว่าออกสำเนียงถูกไหมนะ starch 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 S T A R C H
Starch, starch, starch.
เขาบอกว่ามันคือพวกแป้งแล้วก็สารอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ประกอบด้วยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเป็นจำนวนมาก คือมันกินได้แล้วมันไม่ใช่พลาสติก มันเหมือนมันจะเป็นพลาสติกเลยอะรสชาติมันเหมือนขนมอะเหมือนขนมไทยชนิดหนึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวจะให้แม่มาลองชิมนะ นี่กินได้ทั้งไอ้นี่เลย มันไม่ใช่พลาสติก
อ่าแล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคือแป้งกินเลย
เหรออ๋อไอ้แป้งอย่างที่เขาห่อไอ้นี่ป่ะเขาห่ออะไรนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
มันแกะไม่ได้ มันคือแป้งอะ มันเหมือนขนมไทยบางอย่าง เนี่ยเห็นแค่อย่างเงี้ย <laughs> เหมือนกล้วยกวนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบรสชาติไม่ใช่กล้วยกวน
อืมใช่มันในลักษณะมันก็เหมือนพวกนั้นพวก
แม่ว่ามันเหมือนชาเหรอ ทุกคนผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ หลังจากที่ให้แม่ไปลองชิมแล้วก็คุยกับแม่มาแล้ว แม่บอกว่าเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นชาเขียวอ่อนๆ แต่แม่บอกว่ามันไม่ได้เหมือนขนมไทย ส่วนที่เหมือนขนมไทยเนี่ยน่าจะเป็นผิวสัมผัสของมันนะ ตรงที่กินเข้าไปเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับเรากินพวกของกวนที่เป็นของไทยนะ ผิวสัมผัสของมันอะแล้วก็ออกไปทางนุ่ม ไม่เหนียวแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป ไม่ได้แบบหนึบจนแบบเคี้ยวแบบฟันหลุดอะไรอย่างนั้น และอย่างสุดท้ายที่ผมจะไปกินในคลิปนี้ก็คือชาดาฟลุตโนโมลินะฮะเป็นขนมเคี้ยวหนึบกลิ่นผลไม้ในถ้วยเวเฟอร์ตาเคียวชินเซกะขนมญี่ปุ่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยพุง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 ว้าวหูหู มีทั้งหมดสามสีนะมีสีเหลืองนะครับสีชมพูแล้วก็มีสีเขียวด้วยเดี๋ยวเรามากินทีละสีเลย นี่สีเหลือง จะเป็นรสข้าวโพดหรือเปล่า รสกล้วย มาดูสีชมพู สีชมพูเหมือนองุ่นนะเพื่อนๆตอนแรกนึกว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ สีเขียว สีเขียวเมลอน ส่วนราคาเนี่ยต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้ซื้อมาหลายวันแล้วจากห้างดองกี้และนี่คือเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม subscribe พร้อมกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ